แล้วก็จะมีน้ำเชื่อม นะครับน้ำเปล่าน้ำตาลนะครับ3อย่างนี้ รวมกันต้มเคี่ยวแล้วทิ้งให้เย็นก่อน ถ้ามันไม่เย็นเนี่ยเวลาเราไปปั่นน้ำจิ้มเราจะมีสีดำน้ำจิ้มเราจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ส่วนประกอบอื่นมีอะไรบ้าง กระเทียมไทยจะใช้กระเทียมจีนก็ได้ไม่ผิดแต่ถ้ากระเทียมไทยจะหอมกว่านะครับแล้วก็พริกขี้หนูเป็นพริกขี้หนูเขียว นะครับไม่ใส่สีแดง นะครับไม่ใส่สีแดงเลยแล้วก็มีสะระแหน่ นะครับสะระแหน่แล้วก็ผักชีใบเลื่อย นะครับแล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับแค่นี้เลยปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันทีนี้ถ้าอยากได้เป็น ซีฟู้ดครีมสลัด ง่ายนิดเดียว ก็เทน้ำสลัดเพิ่มเข้าไป มันก็จะกลมกล่อมพอดี สำหรับสูตรนี้นะสูตรอื่นผมไม่รู้ ถ้าสูตรผมนะถ้า ประมาณสัก น้ำจิ้ม1ถ้วยเนี้ยในสูตรนี้นะตักมา1ถ้วยเนี้ยถ้าจะใส่ครีมสลัดให้ใส่ไปสักประมาณ3ช้อนโต๊ะ มันจะพอดี จะไม่เข้มมันจนเกินไป นะครับจะพอดีเลยเนาะอันนี้คือส่วนของน้ำจิ้มทีนี้ เมื่อกี้ได้ยินข้อถกเถียงเรื่องไก่ยอนะครับมีข้อถกเถียงจริงๆแล้วตัวเนี้ย เมื่อไหร่ที่เราแกะถุงเนี่ยคือสกปรกเลยนะครับ ตอนอยู่ในถุงเนี่ยสะอาด เมื่อเราแกะออกจากถุงปุ๊บสกปรกเลย สกปรกเลย เพราะอะไรครับเพราะมือเราภาชนะเราสัมผัส เชื้อโรคหรือแบคทีเรียเยอะกว่าที่ตัวไก่ยออยู่ในถุงดังนั้นถามว่า ต้องไปอุ่นไหมต้องไปนึ่งต้องไปลวกไหม อันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจไม่ห้ามแต่จริงๆแล้วแกะแล้วทานได้เลยเพราะโดยกระบวนการของการแปรรูป เขาผ่านการตีการนึ่งการอบการลวกมาแล้ว สุกแล้วพร้อมรับประทาน นะครับพร้อมรับประทานแต่ถ้าจะไปลวกได้ไหมไม่ผิด แต่รสชาติจะอ่อนลง รสชาติจะอ่อนลง ถ้านึ่ง ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้อย่างนี้นะครับไม่ว่าจะลวกหรือนึ่งมันจะพองขึ้น มันจะพองขึ้นแล้วมันจะนิ่ม มันจะนิ่มเนี่ยคือลักษณะของเขาแต่ถ้าผมเนี่ยผมใช้แบบนี้เลย ใช้แบบนี้เลยเพราะมีโอกาสเสียยากกว่าเมื่อไหร่ที่เราเอาไปลวก แบคทีเรียหรือเชื้อโรคเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ในที่อุ่นๆได้ดีกว่า ที่เย็น ถูกไหมครับดังนั้นทำไมเราถึงเอาผักเอากับข้าวไปแช่ในตู้เย็นเพราะความเย็นมันช่วยชะลอการเสื่อมหรือการเสียได้ นะครับดังนั้นตรงนี้ไม่ห้ามสามารถทำได้ไหมทำได้ ไม่ผิดแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นจะไปทำตรงนั้นก็ได้เพราะมันสามารถทานได้เลย ทานได้เลย เหมือนกันกับกุ้ง frozen ที่เป็นกุ้งใช้ในค็อกเทลแต่นี่ผมซื้อกุ้งสดมานะกุ้งค็อกเทลจริงๆอ่ะถ้าเราทิ้งให้คลายเย็น แล้วเราก็ทานได้เลยเพราะมันสุกมาอยู่แล้วเพียงเขาแช่ freeze มาแต่บางทีเราอยากทานเร็วเราก็เอาไปละลายด้วยน้ำร้อนเท่านั้นเองนะครับแค่นี้เนาะทีนี้วิธีการ หั่นผมจะหั่นให้ดูถามว่าใช้ที่ขูดฝอยได้ไหมได้ แต่มันเส้นเล็ก มันไม่อร่อย แล้วเวลาจัดก็จะไม่สวยนะครับวิธีการหั่นนะครับ หั่นด้านหนึ่งก่อน แบบนี้ ไม่ทิ้งนะครับแยกไว้เพื่อตั้ง ไม่งั้นมือเรานะครับหาย หรืออาจจะชำรุดได้นะ แล้วเราก็หั่น นะครับ ไม่ต้องหนามากเกินไป สัก 1-2 มิลนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับหั่นไปเลย แค่นี้พอแล้วเราก็วางไว้อย่างนี้เพื่อที่จะหั่นด้านนี้ต่อมันจะได้ไม่กลิ้งนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้วิธีการ จะไม่เรียกว่าซอยเพราะถ้าซอยคือ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ซอยเป็นเส้นบางๆแบบนี้อย่างนี้เราเรียกว่าซอย แต่นี้เราจะหั่น นะครับหั่นให้เป็นเส้น เล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไร นะครับแต่ใหญ่ๆจนเกินไปเนาะ อันนี้คือวิธีการหั่นแครอทนะครับจริงๆผมเตรียมมาให้แล้วเพื่อความรวดเร็วแต่หั่นให้ดูว่าหั่นแบบไหนเราจะได้ทำได้เพราะว่าผมคิดว่าทุกท่านหั่นเป็นอยู่แล้วหั่นได้อยู่แล้วนะครับก็เลยข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะ แตงญี่ปุ่นนะครับมันจะมี2เกรด เกรดที่เป็นเกรดอ่อนเลย กับเกรดแก่อันนี้คือเกรดแก่แก่กำลังกิน แต่ถ้าเกรดอ่อนลูกจะมีหนาม แล้วลูกเล็กกว่านี้และจะอ่อนกว่านี้ อ่อนแบบโยกได้ยวบนะครับนะแต่เนี้ยจะเป็นแบบแก่เพราะเราต้องการเนื้อแข็ง นะครับ เราก็จะหั่นเท่ากับแผ่นที่เราต้องการนะ วิธีการ หั่นครึ่งก่อนนะครับ อย่างนี้ ไส้เนี่ยพอแก่ปุ๊บ ตัวไส้มันจะมีน้ำเยอะเอาไส้ออกนะครับ ก็ผ่าครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็เอาตัวไส้เนี่ยออก ต้องระวังมือนิดหนึ่งนะครับถ้าเวลาเราทำเนี่ย ยิ่งถ้าบ้านใครมีดคมๆเนี่ยอันตรายเนาะ เสร็จแล้ว หั่นริมก่อนหนึ่ง หั่นริมสองแล้วดูว่าหนาไปไหม ถ้าหนาผ่าครึ่งนะครับ แล้วเราก็หั่นเป็นเส้น ทั้งเปลือกได้เลยครับ แบบนี้ เราจะไม่หั่นเล็กจนเกินไป นะครับหั่นหนาพอประมาณแบบนี้นะครับ ทีนี้จะห่อแล้วนะ แผ่นที่ให้ไป ผมขออนุญาตอย่างนี้ ทุกอย่างผมฟิกไปให้ทุกท่านหมดแล้วนะครับตามสูตร วิธีการขอเอาลืมหมูยอไก่ยอทุกที ให้หั่นครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็หั่นครึ่ง แล้วก็หั่นครึ่ง ใช่ครับแล้วก็หั่น ถ้าเรารู้ว่ามันใหญ่ไป เราหั่นครึ่งหนึ่งอีกได้อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย หั่นครึ่ง แบบนี้ได้แล้วเราค่อยหั่น เราอยากได้เส้นใหญ่แค่ไหนอยู่ที่เรา นะครับอยู่ที่เราตรงนี้ไม่มีการฟิกตายตัวว่าต้องขนาดเท่านี้เท่านั้นนะครับแต่อย่าเล็กเกินไปเล็กสุดขอไม่เกินเท่านี้ เล็กสุดนะครับขอไม่เกินเท่านี้เนาะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะใช้แบบนี้เลยกัดแล้วมันมีความรู้สึกมันได้เต็มคำ นะครับมันได้เต็มคำเนาะ ใช่ครับคือทำเหมือนเราทำกินเองนะครับทำเหมือนเราทำกินเอง
ถ้าขายก็ยังว่า นั่นแหละ
ถ้าสีทำมาสีทำใหญ่นะ
น่าทำที่เดี๋ยวคนขายเอง ขายดีนะจะบอกให้ร้านหนูอะ ขายดีมากแต่ต้องมาแต่เช้า
9 โมง
ไม่ได้ขายให้ใครแล้ว
ถ้าของผมทำเนี่ยผมจะไม่ทำเก็บไว้นานครับ
ต้องมาตี 5
ผมจะทำคืออย่างสมมุติขายเช้า ผมก็ทำเช้ามืด
ทำเช้ามืดขายที่ร้านขายดีมาก
ทำเช้ามืดเลยใช่ครับ
เช้าแป๊บเดียว 30 กล่อง
ใช่ อย่างแต่ก่อนแซนด์วิชเนี่ยผมขายแซนด์วิชผมก็ใช้วิธีเดียวกันครับ ผมตื่นทำแต่เช้าเอา เพราะถ้าทำแช่บางทีมันเก็บได้ไม่นาน ลูกค้าก็อาจจะซื้อแค่ครั้งสองครั้งเนาะแต่ถ้าเราทำสดเลยเนี่ยมันจะหอมอร่อยกว่านะครับ
เรื่อง
กุ้
เอานิยายไป
งนะครับให้เราผ่าครึ่ง แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการ แผ่นนะครับ ไม่ต้องทีละเยอะเพราะถ้ามันเปียกแล้วมันเก็บไม่ได้นะครับ ตัดครึ่งเลย อันนี้ไม่ใช่ชิ้นหนึ่งนะครับ เราหั่นได้ครึ่งหนึ่งนะ อ้อ ผัก green oak ลูก green oak ครับ เราตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอผักสักครู่นะครับ เวลาวางมีดหลายคนมักจะวางอย่างนี้ อันตรายนะครับให้ระวังหันเข้าหาอย่างนี้นะครับ เราจะใส่ทั้งกรีนและก็เรดนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะจุ่มน้ำอย่าแช่บางคนแช่นะครับ
เละเลย มันต้องกินเนี่ยยังกูก็รู้เลย
หนึ่งชิ้นเราใช้แค่นี้ แค่นี้เลยนะครับแต่รบกวน ความขมของมันจะเกิดแถวๆนี้ ซึ่งมันมียางให้เราออกนิดนึงนะครับอย่าเสียดายมากเนาะ
เราจะกินผม
นะครับอย่าเสียดายมากวิธีคือจุ่มน้ำ แค่นี้เลย ไม่ต้องนานเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะซึมเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าบางทีจับแล้วเอ้ยมันยังแข็งไปหน่อยนึงเราจะอีกสักทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นเลยก็ได้ นะครับไม่ต้องสลัดจนแห้งนะครับไม่ต้องสลัดจนแห้ง วาง กรีน วาง เรด นะครับ แบบนี้แล้วก็ตามด้วยแตง สักประมาณ 2-3 ชิ้น แครอท แค่นี้ แล้วทีเนี้ยเราจะใส่อะไรเราก็ใส่ไปเช่น ไก่ยอ ผมใส่2ชิ้นแต่จริงๆถ้าขายเราใส่แค่ชิ้นเดียวพอถ้าชิ้นเท่านี้นะชิ้นเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ม้วนเลย
ถ้าว่ากินผัก
สัตว์ สลัด
แต่ฉัน
ม้วนให้แน่นหน่อยนะครับม้วนให้แน่นหน่อยให้ผักมันโผล่ออกมาเยอะนิดนึงอย่างอันเนี้ยผมวางเรดโอ๊กลึกไปหน่อยเวลาวางในกล่องจะไม่สวยนะครับจะไม่สวยเนาะ จับดูมันอาจจะแข็งนะแต่เดี๋ยวพอมันอยู่ในกล่องอะ กว่ามันจะถึงมือผู้บริโภคมันจะเหนียวกำลังดีแต่ถ้าเรานิ่มเกินไปมันจะเละนะครับ แล้วเราก็หั่นครึ่งตรงที่เราแบ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับปึ๊บ เราก็ได้2ชิ้น นะครับ เมื่อกี้ตัว หมวกไก่ยอแล้วเนาะต่อไปเป็นกุ้งนะครับ วิธีการวางกุ้ง ไม่ต้องสลัดจนแห้งนะครับเพราะว่า ให้น้ำมันชุ่มอยู่อย่างนี้แหละนะ
อย่างนั้นเก่ง
2ครับ
ฝั่ง มีสองฝั่งก็ทำเก่ง กุ้งฝั่งละโตฝั่งละชิ้น
ทีนี้กุ้งนะครับกุ้งผมจะไม่วางบนผัก แต่ผมจะไปวางที่แผ่นแป้ง นะครับโดยการไม่หั่นด้านขาวลงหั่นด้านสีส้มวางลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยม้วน
ไม่ต้องก็กุ้งก็กุ้ง ทูน่าก็ทูน่า
แต่ถ้าเราอยากผสมก็ได้นะครับแต่เนี้ยผมขอไม่ผสมให้ทำทุกคนทำแบบนี้เลยเป็นหน้าไหนหน้านั้นเลยเนาะเพราะว่าเราทำตามสูตรมันจะจำกัดหน่อยนะครับ
สองมีสามอันเนี่ย
จะได้ตกประมาณคนละ6ชิ้นโดยประมาณนะครับ
สามอัน
ใช่
มันนั่นตรงน้ำจิ้ม อันเนี้ยมาอร่อยตรงน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมันไม่อร่อย
โอ้โห เดี๋ยวพี่ทำให้ มา
ทูน่าเนี่ย
ขายให้
ผมให้ใส่ชิ้นละ18กรัมนะครับ ชิ้นละ18กรัมเนาะถ้าใส่ เพื่อนๆทุกคนจะได้เหมือนกัน ไม่งั้นถ้าคนใส่เยอะเนี่ย คนอื่นก็จะไม่ได้เนาะ จะได้คนละ2ชิ้นโดยประมาณ
ขายได้พี่ขายนะ มาเลยเดี๋ยวพี่แต่เช้าแต่ต้องมาตี 5นะคะ ได้ ไม่ใช่มา9 โมงเหมือนที่สีพูดเน่า
อัดเทปไว้เลย
จริง
ได้อัดเทปไว้เลย
อ้าวขอโทษทีผมลืม เห็นไหม รีบไปนิดนึง
ขายตามสีพูด
อย่างนี้ครับ ประมาณอย่างนี้เนาะ โอเคทีนี้อ่ะปูอัดอีกชิ้นหนึ่ง ปูอัดผมจะแผ่ออกนะครับ ผมจะแผ่ออก แล้วผมก็วางงี้เลย แล้วผมก็ม้วนนะครับ เนี่ยครับมันจะทำให้เห็นว่าดูเยอะดูใหญ่กว่านะครับอ่ะโอเคครับลงมือปฏิบัติได้เลย